เอาละครับนี่เป็น ผลงานของนักศึกษาครับสร้างอาชีพ เรามาประเดิมเลย ห้าสิบ ห้าสิบจะได้ห้าลูกเราเล่นยังไงเนาะใส่ไปแบบนี้ปุ๊บ แล้วหมุนรึบ มาแล้วหนึ่ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อ๋อให้หมุนที่สุด อืมต้องหมุนที่สุดนะครับ อันนี้วางไว้นี่ก่อน ใส่ไปก่อนใส่ไปก่อนแล้วก็มานับกัน มาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวก็อันนี้ เจ้าของเขาบอกว่ามีโอกาสมีโอกาสได้แบงค์พันด้วย แต่ไม่รู้ว่าจะได้ชาติไหน <laughs> มาแล้วมานับกันดีกว่า มาดูห้าลูกจะได้โชคดีโชคดีหรือว่าโชคร้าย แกะแกะแกะ โอ้ยแกะลำบาก เป็นคนไม่ชอบแกะด้วยอยากชอบชอบถอดมากกว่า เอาขำอะไร <laughs> จ้างภาพขำ เอาไหนวะไหนวะแกะแกะ แกะ แกะ แกะยากนี่คือ นี่คือจุด อันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ย อันเนี้ยขอคอมเพลนแล้ว แกะยาก
เดี๋ยวพี่ต้องลอง กัดเลยเหรอ
<laughs> กัดแล้วคือแบบเป็นคนอยากได้มาก พี่โอ๊ตมี มีคัตเตอร์ไหมครับ มามาแล้วหนึ่ง หมุนอันแรกโอ้โห โอ้โห ไปแจกเด็กได้ดีกว่าอันเนี้ย ได้เลยนะ ประกอบประกอบมันมีวิธีประกอบอยู่ข้างในด้วยนะครับ เป็นของเล่นแล้วก็มีประกอบมีวิธีประกอบ เอาไปทำอะไรวะ ประกอบมาเป็นแหวน แหวนแหวนอันนี้นะแหวน อันนี้อันที่สอง อันนี้อันที่สองเอออันที่สองแกะแกะง่ายเมื่อกี้มันแค่ยาก แค่แกะ ครั้งแรกครั้งแรกมันจะแกะยากมันจะยากหน่อย เห็นไหมบอกครั้งที่สองนี่แบบฉลุยเลยอย่างเงี้ย
ไอ้สองเสียละ
เริ่มชำนาญแล้ว โอ้โหอันนี้น่ารักหน่อย ถอยเป็นหุ่นยนต์หุ่นยนต์รู้สึกว่าจะไขลานได้ด้วยนะ ยังไงวะ ทำไงวะไขลานยังไงวะ
อ่า
หมุนเอาอ๋อแบบนี้แบบนี้แบบนี้ต้องแบบนี้ เฮ้ย ยังไง
นี่อย่างนี้ป่ะพี่
เออแหละ ล้อไม่ถูกล้อไม่ถึงอ๋อมันต้องแบบนี้อ๋อ ประมาณนี้ มันต้องแบบอ๋อแบบนี้ เฮ้ย นี่นะ พอดีเลย หลานที่บ้านมีหลานอยู่หลานต้องชอบแน่เลย หลานอยู่ม หก แล้วจบม หก อันนี้อ๋อ ครั้งแรก ครั้งแรกเราเราไม่ค่อยรู้วิธีแกะก็เลยยากแต่จริงๆแล้วก็แกะไม่ยากเท่าไหร่ครับ ส่วนนี้อันนี้นี่ อันนี้เราต้องเอาเอากล่องกลับปะ
ไม่ต้องไม่ต้องก็ได้ครับ
อ๋อ
เอากล่องกลับ
อันนี้เป็นอะไรอันนี้กล่องพวกนี้กล่องนี้ไข่นะลูกไข่
เอาไปได้เลยครับเอาไปได้เลย
ลูกลูกอืมแล้วนี่ นี่อะไรวะ อ๋อนี่มันมีเนี่ยข้างในเนี่ยข้างในมันมีวิธีเห็นไหม
เหมือนเลโก้อะ
มันมีวิธีบอกอ่าอ๋อเป็นแมคโคร
<laughs> รถแมคโครเลโก้
รถแมคโครล้อยาง อยู่อันที่สาม อันที่สามใจร้อนแล้ว
อันนี้รุ่นที่สี่แล้ว
อ๋อสี่แล้วเหรอ แย่งเด็กเล่นเนี่ย นี่ อันนี้มันเป็นอันนั้น อ๋ออันนี้เป็นคนแล้วเป็นคนนะเป็นนางเงือกโอ้โหดูดิ นางเงือกอ่ะ ว้าย เดี๋ยวฉันมีนางนางเงือกเป็นเพื่อนแล้วล่ะ แกะไงวะ อ๋อแกะอย่างนี้ก็ได้ <laughs>
ได้ต้อง
ไม่ได้ไม่ได้
แกะเยอะ
เราต้องหามุมน่าน่าจะว่าเราต้องหามุมอ่ะหามุมที่มันแกะง่ายอยู่เนี่ยอ่าเนี่ยและต้องหมุนหมุนหมุนไปเรื่อยๆใช่ป่ะมันจะมีอยู่อันหนึ่งที่ว่ามีข้ออยู่ก็ดึงออกมาเลยน่ะ
แล้วสี่ลูกที่เราแกะมาเมื่อกี้
เออก็คือแกะไปมั่วๆแต่จริงๆแล้ว
แต่มันมีข้ออยู่
อืมจริงๆแล้วมันมีข้ออยู่ อันนี้ได้แมคโครอีกแล้ว
อ๋อ
ก็ดีก็ดี อันนี้เป็นแมคโครยังไง เหมือนเดิม ตัวเหมือนเดิมเลยตัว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 นี้ตัวเนี้ยตัวเนี้ยตัวเนี้ยตัวเดียว
อืมตัวเดียวเหมือนกัน
นี่
โอเคครับ
นี่ครับห้าสิบบาทแต่ถ้าเกิดว่า เขาบอกว่าเขาการันตีว่ามันมีมันมีแบงค์พันแบงค์ห้าร้อยอยู่แล้วแต่บุญของใครอะครับ ส่วนพี่อะ ทำบาปมาเยอะ
โอเค
ไปแค่นี้ครับ